สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตั้งกรรมการสอบ4บิ๊กตำรวจภูธรภาค 1คดีแตงโมเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีหนังสือคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ 217/2565 ตั้งกรรมการสอบสวนวินัยพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1พลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษมผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 1พลตำรวจตรีไพศาลวงศ์วชิระมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีและพันตำรวจเอกจาตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีชุดคลี่คลายคดีการจากไปของแตงโมนิดาโดยพลตำรวจเอกมนตรียิ้มแย้มที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนรองจเรตำรวจแห่งชาติปฏิบัติราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสำนักงานที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นประธานตรวจสอบข้อเท็จจริงสืบเนื่องจากก่อนหน้านี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้เข้ายื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อให้มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยเพราะเชื่อว่าการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจทั้ง4นายดังกล่าวสร้างความเสียหายให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนื่องจากไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนที่ถูกต้องและละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบไม่กระทำการรวบรวมพยานหลักฐานทุกชนิดเท่าที่สามารถจะทำได้ในการพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงหรือรู้ตัวผู้กระทำผิดและนำข้อมูลเท็จหรือพยานหลักฐานอันเป็นเท็จเข้าสู่สำนวนสืบสวนสอบสวนรวมถึงไม่ทำคดีชันสูตรและไม่มีการตรวจสารบุคคลต้องสงสัยบนเรือจึงเป็นที่มาของการตั้งกรรมการตรวจสอบดังกล่าวขึ้นเพื่อพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงและเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายนอกจากนี้ยังได้มีการเชิญตัวนายอัจฉริยะให้มาเข้าพบในวันที่ 20 พฤษภาคมเวลา 10:30 น.ที่ห้องประชุม 2 ชั้น 2 สำนักงานจเรตำรวจเพื่อให้ปากคำเกี่ยวกับข้อมูลในประเด็นต่างๆตามหนังสือร้องเรียนอีกด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ